สวัสดีครับทุกคน ผมเนี่ยมี mission ของผมเอง ตอนนี้คุณแม่เขาออกไปซื้อของก็เหลือแต่ผม เพราะว่าลูกไปโรงเรียน แต่เมื่อวานเนี่ยเราได้ทำการคุยกันกับลูกๆว่าถึงเวลาแล้ว เขาก็ตื่นเต้นมากทุกคน ผมบอกเขาว่าตอนนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วที่เขาเนี่ยจะได้ฝึกขับรถโกคาร์ทเอง โดยที่ผมเนี่ยไม่ได้ต้องนั่งและและเหยียบให้เขาละ เราเนี่ยก็ต้องใช้พื้นที่บ้านให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมอ่ะตั้งแต่ต้นเลยเราก็ฝึกให้เขาปั่นจักรยานสองล้อสามขวบกว่า เขาขับปั่นจักรยานสองล้อได้เองทุกคน ผมยังทำไม่ได้เลย ปลดล็อกไปหนึ่งละ move มาที่ mission ที่สองขับโกคาร์ทนะฮะ แต่ก่อนที่เขาจะขับได้เนี่ย ผมจะต้องมาทำอันนี้ให้เขาก่อน ผมเนี่ยจะเป็นช่างซึ่งทำยังไงไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาคำหากันดูว่ามันยากไหม อุปกรณ์เนี่ยง่ายมาก มีแค่นี่ ชิ้นเดียวเท่านั้นในการปรับโกคาร์ทแต่เราเนี่ยจะให้เขาขับสองคนพร้อมกันเนี่ยไม่ได้อันตราย เพราะว่าถ้าเราสอนคนหนึ่งขับ ผมจะต้องขับอีกคันหนึ่งด้วยเพื่อประกบแล้วคอยบอกเขาว่าต้องทำยังไง
ผ่อนยังไงเบรกยังไงเร่งไหมเข้าโค้งยังไง
เรามาลองทำกันก่อน ทำยังไงวะเนี่ย เขาบอกว่าทำง่ายมากเลย แค่เอาวันนี้เนี่ย หยอดเข้าไป ใส่เข้าไปในรูนี้ปื๊ดปื๊ดปื๊ดโอเคเลื่อนได้แล้วนี่ปื๊ดเข้ามาแล้วโอ้โห โอเค โอเค กลับบ้านมาเป็นไง เดี๋ยวเรามาดูกัน คุณมาเลย ถึงเวลาเลย ไปกันไหมเมียอยู่ไหนคะเนี่ย
เมีย
เมีย
ปิกาบู
เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย
เมียง่วงหนูก็เลยเข้ามานอนในนี้
Daddy มีข่าวดีฟังเปล่า
พวกค้าเมีย
Daddy ปรับโกคาร์ทแล้วเป็นแบบเล็กสุดเราจะมาทดลองกันว่าคุณทั้งสองคนสามารถที่จะขับเองได้เลยไหม เอาไหม มาเลยมาเลย แต่เมียรอตรงนี้ก่อนดีไหม เพราะว่ามันขับได้ทีละคน
มิก้าก่อน
ดีไหมคะ
แต่ว่ามีก้าเป็นพี่ชายหนูต้องให้หนูก่อนมียามียาก่อนแต่ว่ามียาน้องหนูให้มีก้าก่อนนะ
อ๋อ
ปกติพี่เขาจะให้น้องก่อน
อ๋อ
But I asked Daddy first.
เออเขาถาม Daddy ก่อน ทำไงดี รู้แล้ว เป่ายิงฉุบ
Ten on show.
อ่า มีก็ชนะ โอเค อ่ะกอดกันที มีน้ำใจนักกีฬากอดกัน บอกไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวรอบต่อไป โอเค ไป มิก้า พร้อมนะครับ คุณคิดว่าคุณทำได้ไหมครับ ห้ามตื่นเต้นนะ ค่อยๆ เชื่อ Daddy ตั้งใจฟังที่ Daddy บอกหน่อยว่าจะเป็นนักขับฟอร์มูล่าวันจากเมืองไทยก็ได้นะ สีเหลืองครับ ไหนลองเข้าไปนั่งสิ ว่าขาถึงยัง
Daddy hundred.
โอ้ยังเกือบถึงอ่ะต้องนั่งอย่างนี้อ่ะลองดูเดี๋ยวดีว่าลองได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวดีสอนก่อนนะอันนี้เร่งไปนะคะฝั่งนี้คือไป
ไป แล้วก็ฝั่งนี้ก็เบรก
เบรก
อันไหนไปข้างหลัง
ยังเดี๋ยวยังไม่สอนถอยหลังห้ามห้ามห้ามกดปุ่มอะไรเลยขับธรรมดาก่อน อย่าเพิ่งไปนะครับผมผมต้องขับตามไปกับคุณนะครับอ่ะ
ไม่ต้องกดอะไรเลย
ไม่ต้องกดอะไรเลยครับค่อยๆเร่งขวาไปครับค่อยๆไปครับไปครับค่อยๆไปครับ ช้าลายค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับช้าเลยนะครับช้านะครับค่อยๆไหลไปนะครับโอเคตรงไปตรงไปจะชนรถครับแล้วนั่นน่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหให้เรารู้สัมผัสคันเร่งว่ามันประมาณไหนอ่าอันนี้เร็วไปเร็วไปเบรกเบรกซ้ายเบรกซ้ายไงโอเคเบรกซ้าย
โอเคค่อยๆไปอ่ะแล้วค่อยๆเลี้ยวเลี้ยว
อ่าถูกต้องถูกต้องครับดีมากค่อยๆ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 อ่านั่นแหละค่อยๆนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละค่อยๆเลี้ยงไป
ไม่ต้องมองไหนดีมองถนนอย่างเดียวถ้าเราไม่มองถนนเราอาจจะไปก่ออุบัติเหตุให้คนอื่นเขาได้ด้วย โอเคเหยียบเบรกกดซ้ายอ่าถูกต้องอ๋อเยี่ยมนี่นะ โอ้โหเดี๋ยวเราเรียกคุณย่ามาลองบ้างนะ ไปนั่งเลยค่ะโอเค โอเคนะคะ
สวัสดีหนูกลัว
ไม่ต้องกลัวค่อยๆช้าๆ ทำได้อยู่แล้วไปเนี่ยค่อยๆเร่งออกไปเลยโอเคเลยโอเค อ่ะแรงไปค่อยๆค่ะต้องค่อยๆ อ่ะฮะอ่ะฮะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละค่อยๆไปนั่นแหละ เราต้องเลี้ยงคันเร่งให้มันคงที่เพื่อที่มันจะไม่กระตึกกระตึกกระตึกแรงดีป่ะอ้าวชนเดี๋ยวนี้เราต้องเลี้ยวหรือเปล่าเราอย่าลืมด้วยเวลาเราขับเราต้องบังคับพวงมาลัยอ่านั่นแหละนั่นแหละค่ะ
ตรงไหมอ่ะ
ตรงค่ะไปเร่งไปดีค่ะดีค่ะอีกโอเคไปเยี่ยมเยี่ยมนั่นแหละเริ่มมั่นใจแล้วโอเคดี มาเลยค่ะ เร่งมาเลย
นั่นแหละมองทางด้วยมองทางเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไป
โอเคเป็นไงบ้างสำหรับครั้งแรก โอเคส่งลูกสาวเรียบร้อยวันแรกเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะมีญ่าก็อาจจะแบบยังไม่ค่อยมั่นใจแต่มีก้านี่เหมือนแบบว่าโอ้โหพร้อมเสมอเลยสำหรับครั้งแรกนี่ผมให้ผ่านเดี๋ยวหลังจากนี้จะลองดูนะผมจะฝึกเรื่อยๆเอาให้แบบว่าอลอนโซ่เลยเอาแบบ ชุกเลยเพราะว่าแม่ถ้าเราฝึกที่บ้านเขาก็จะไม่รู้เป็นความเชื่อนะเขาก็จะไม่ไปแบบซิ่งโลดโผนนอกบ้านอันตรายนะทุกคน ไป
ขวา ไป over ไปซ้าย
โอ้
ฮัลโหล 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 โอ้โห
นี่คือเอ่อ
แต่งเอง
วันเบาๆอยู่บ้านใช่ไหมคะ
Bossy bossy
อ๋อ อันนี้เป็นลุค bossy bossy เหรอะคะเข้าใจไหมคะ
Bossy bossy Daddy Daddy คะ
ท่าตีก้นเนี่ย มาจากไหน
เจมี่จีเล่นอยู่ในทีวีแล้วเขาก็ทำแบบนี้ในมียก็ทำตา
อ๋อ
อ๋อ นี่ไง
นี่ไงหา
โทษช่องดีมแฟมิลี่แล้ว คนนี้ คนนี้
Daddy รู้ไหมมิก็ทำเสียงเหมือน Peppa Pig นะด้วยนะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ก็ทำได้
อันนั้นน่าจะ daddy กรน ไม่ใช่เพปาพิกอ้าว
เอ้า วันนี้นะครับผมเรามี mission เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย คุณไม่อยู่ แต่วันนี้คุณจะต้องช่วยเรา
อืม
ด้วยความที่เราอ่ะปรับให้รถอ่ะสั้นลง เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้หน้าเขาพอเวลาเบรกเนี่ย ถ้าสมมุติว่าจับไม่ดีเนี่ยหน้ากระแทกได้ เราจะไม่เสี่ยง เราจะต้องไปพกอุปกรณ์ นั่นก็คือ
หมวกกันนะ
หมวกกันน็อกถูกต้องอ่ะไปหยิบมาเลยครับ
แต่นอกเหนือจากหมวกกันน็อกนะ ฉันมีอุปกรณ์เสริมพิเศษที่พ่อเขาไม่รู้หรอก หมอนเสริมก้นนี่เอ
โอ้
ง นี่เรามีหมอนเสริมก้นให้เด็กๆนะทุกคน จึ๊บขึ้นมานิดนึงแล้วก็มองเห็นถนน และนี่หมอมิมีหมอนเสริมก้น
โอเค ไป
ไปเจอกันที่โซฟากัน
มามีขอลองสอนบ้างได้ไหมครั้งนี้มามี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอก่อนได้ไหมเดี๋ยวมันไม่ต่อเนื่อง
เอ้ย
แล้วเดี๋ยวถ้าผมทำไม่ดีเดี๋ยวคุณเข้าเสียบเลย
ห้ามใช้หมอนไอ เพราะว่าหมอนเป็นเทคนิคไอ
ที่รักนี่เรากำลังทำเพื่อลูกเราไม่ได้ทำเพื่อ competition ของเรานะ
เราชอบแข่งกันตลอด สักพักหนึ่งตีกันเหมือนลูก
ก่อนที่จะมาเนี่ยเขาได้เกิดการถกเถียงกันที่รัก
เขาถกเถียงกันว่าอะไรคะ
ใครก่อน
ไปฉุบสิคะง่ายจะตาย
ก็ตอนนั้นครั้งที่แล้วมีก็ได้ก่อน
ลุกขึ้นเลยค่ะ ครั้งที่แล้วคุณได้ก่อน เก่งมากค่ะ
ต้องยังมียาได้ก่อน
ไม่ต้องแล้ว ไปยิงฉุบแค่ขำๆไป แต่ว่ามิยาได้ก่อนอยู่ดี เพราะว่าคุยแล้ว อ่ะ ไปยิงฉุบค่ะ เอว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 
หนูก็รู้ว่าเขาชอบออกค้อนทุกครั้ง ทำไมหนูถึงออกกรรไกรคะ
ลูกคุณไม่ได้ง่ายแค่นั้นค่ะ เขาคิดนะคะ
อ่ะมายิงฉุบออก กรรไกร
<laughs>
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ฉุบฉุบฉุบ
นี่ไงเห็นไหมเขา คือ
King of ยิงฉุบ
ปุ๊บโอเคอ่า
Actually เนี่ยนะน่าจะต้องมีหมอนอีกอันหนึ่งมิก้าครับขึ้นไปชั้นบนนั้นเลยครับไปหยิบหมอนมาอันหนึ่งแต่หมอนต้องไม่ใหญ่มากนะครับ
เราฝึกจากช้าก่อนแล้ว
ไอ้อ้วน เอามาทำอะไร โอ้ยไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังจริงๆโอ้ย
โอเค
อืมได้เยอะ
โอเคนะคะพร้อมนะคะไป อ่ามามีมามีควรจะไปขึ้นรถกอล์ฟครับคุณนั่งรถกอล์ฟไปด้วยกัน
ไปมิก้าครับเป็นตากล้องให้มามีหน่อยได้ไหมครับ
ดูด้วยนะดูตรง ไปทางนี้แป๊บนึง เมียห้ามกดเบรก
เอ้ยนี่ก็สอนเขานี่ก็สอนเขา
เมียเอาเอาฝั่งนี้
เยี่ยมค่ะเยี่ยมคง speed นี้ไว้ลูกคง speed นี้ไว้
อีพ่อทำเหมือนลูกขับร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไปค่ะไปค่ะ เยี่ยมเร็วได้กว่านี้นิดนึงค่ะ
เราคิดว่าเราทำได้ไหมครับหนึ่งถึงสิบมั่นใจแค่ไหนครับมั่นใจเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งพันเลย
ร้อยหนึ่งพันเลยโอ้โห มิก้าจะขับเร็วหรือขับช้าครับ
เร็ว
เร็ว
เร็วน้อยหน่อย
เร็วน้อยๆเร็วแบบปลอดภัย
แล้วเราค่อยๆเลี้ยวเข้าไปเยี่ยมเยี่ยม มิยาทำดีมากเยี่ยมสุดยอด I'm proud of you โอเค เราต้องมองที่ตรงไหนครับ
มองข้างหน้าห้ามมองข้างหลัง
ถูกต้อง
Daddy ขึ้นอันนี้กับมิย่ามามีอันนี้บ้างสอนลูก
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
โอเคแป๊บนึงมามีเปลี่ยนแป๊บนึงรอก่อนรอฉันก่อน ขับแกนอนลงไปอย่างเงี้ยนอนลงไปอย่างเงี้ยมันจะนอนไปทำไม ขึ้นมา อย่าเอาแรงขึ้นใช่ไหม
นี่ก็ยาวแรง
แรงขึ้นเลยเหรอมันอยู่ให้โหมดอะไรเนี่ยบีโหมดอะไร
จอด้า
โอเค eco อาจจะช้าไปหน่อยซาด้าแต่เราไม่ซิ่งมากมิก้า เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่ได้เบรกเลยมันเบรกเองเลยอะ
คุณนะเบรก
ตอนไหน
มามีเห็นเท้าอยู่ว่าเมื่อกี้นี้มีก้าเบรก
อ่าเราเราเราต้อง
ก็ต้องมีก้าต้องช้าๆไม่เร็วมากพอเร็วมาก โอ้โอ
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โห วันนี้ดูทำแต้มไม่ค่อยดีเลย
โอ้โอต้องใจเย็นๆตอนนี้ไม่ใจเย็น โอ้โห รอบสองโอเคมาก โอเค โอ้โห
เดี๋ยวคุณคุณจะทำอะไรครับ คุณจะขับรถกอล์ฟแล้วแต่ขาขาขาคุณไม่ถึงนะ
เดี๋ยวดีนั่งคนนี้แล้วก็ไม่ก็นั่งคนนี้แล้วก็ก็กดขับขับเลย
มิก้าเหยียบถึงเหรอ เหยียบเองเหรอ
แล้วก็ขับดีเลย
โอ้โหเอาจริงปะเนี่ย อ่ะแล้วผมนั่งไง
แต่แต่แค่นั่งคนนี้แล้วก็มันมีแล้วก็เลยดีเอาแบบนี้
โอ้โห
แล้วก็ แล้วก็เลยดีเอาเข้ามาอย่างนี้นึง
อ๋อ อ๋อ บีบให้ โอเค เพื่อให้แบบนี้
ใช่
เดี๋ยวให้ให้เขาไปก่อนนะ ให้เขาไปก่อน
Are you ready? Yeah!
โอเค โอ้โหมิก้ามันมันมันเร็วไปนะครับเดี๋ยวนี้ตกใจนี่มาสอนโกคาร์ทมันเอากอล์ฟด้วยเหรอเนี่ย ฮะเฮ้ยเฮ้ยมันนี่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 มันนี่มันยังไง มันจะเข้าพุ่มแล้วนะลูก โอ้โห โอ้โห นี่มิก้าขับนะเนี่ยทุกคนผมไม่ได้ขับนะเนี่ย นี่มิก้าขับเลยเนี่ย โอ้โห ค่อยๆนะครับ อย่าจี้เขาเยอะนะครับ โอเคครับ เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ เยี่ยม โอ้เนียนมาก เนียนมาก วู้ฮู้ เก่งมาก เยี่ยม เยี่ยมเลยแบบนี้เลย ยอดใช้ได้ ดีดี speed คงไว้ดีมากค่ะ ตั้งใจมาก เยี่ยม โค้งขวาไงครับ โอเค เก่งมากครับเมียเยี่ยม เมีย good job วู้ฮู้ Stop. Yep. เมีย not nice นะลูก กล้าเขาเป็นอะไร
เมียจะถอยเนี่ย ห้าม bossy ทำอย่างนั้น ทำอย่างนี้ มาอย่างนั้น มาอย่างนี้ ฉันปิดให้ ไม่ต้องยุ่ง เขาโตแล้ว เขาทำเอง
เราต้องรักกันมิก้ากอดน้องครับ โอเค อืม อืม อ๋อ ทำไม bossy อะ
ไม่ชอบให้มีมีก้าเนี่ยเขาจะเหมือนพ่อ พอเป็นเรื่องรถอะไรเนี่ยเขาจะแบบ เฮ้ยกดตรงนี้เดี๋ยวฉันกดให้เดี๋ยวกดเดี๋ยวกดแล้วมีย่าเขาไม่ชอบให้ใครมายุ่ง
เหมือนใครนะ
เหมือนแม่เขา
อ๋อ
เขารู้สึกว่าแบบ เขาเดี๋ยวเขาทำเองได้
อืม
ทำอย่างนี้เดี๋ยวฉันกดให้ตรงนี้อย่างนั้นตรงนั้นอย่างนี้เนี่ย
เออ
มันรู้สึกปวดประสาทปวดประสาท
อ๋อ
เขาก็เลย
อันนี้อันนี้ไม่ใช่พูดใส่ผมใช่ไหมครับอ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ พูดถึงลูก
อ๋อโอเค
เขาเลยไม่เขาเลยโมโห
โอเค
ใช่
โอเค
เดดิคิมิก้า
ฮะ
ขับอะไรเก่งโคคาร์ทแล้วก็
ผมว่าได้ทั้งคู่แต่ที่ผมตกใจเนี่ยคุณขับรถกอล์ฟ smooth กว่าโกคาร์ทอาจจะเป็นไปได้ที่ไม่ถนัดเหยียบแป้นโกคาร์ทยังไม่พอดีขนาดนั้น
คนนี้ขาสั้นกว่าคนนี้ กินข้าวเยอะๆ กินนมเยอะๆ ค่ะ จะได้ยาวๆ
ใช่
มิก็อยากให้ยาวกว่าหมามีอีก
อืม
ยาวกว่ามามีก็ยีราฟแล้วค่ะ
เฮ้ย ครับกลับบ้านกันก่อนไปครับ
ไม่ได้เขาจะกลับขับเอง
ใครขับ โอ้ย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 ใครใครจะเป็นคนขับก่อน
มิก้า
โอเค
เย้
เย
เสร็จแล้ววันนี้สนุกไหมคะ
้
สนุกมิก้าครับ สนุกไหมครับ
ถูกไหมครับ
อ่ะ
อ้าว เมื่อกี้โดนดุ
วันนี้เกิดอุบิเหตุนิดหน่อย ถอยหลังเหยียบผิด ไม่เป็นไรนะคะ บางทีเวลาเราทำเนี่ยมันก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างใช่
ห้ามแอบไปทำเอง
ห้ามแอบไปทำเอง
อ้าว
ถึงแม้ว่าครั้งนี้จะพลาด แต่มิก้าต้องสู้ต่อไปนะ นี
ไหนขอดูสายตาที่มุ่งมั่นหน่อย
่ สายตาคนสู้ให้สู้ สู้ โอเค
อย่าลืมไปไลค์กดแล้ว subscribe กันนะคะ
อ๋อ
เอาไหนขอ energetic จากมิก้าหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย